คลิปวิดีโอนี้เฮามาเบิ่งความศักดิ์สิทธิ์ของบ่อน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่บ่มีมื้อที่เหือกแห้งเลยพ่อแม่พี่น้อง บ่อแรกนี่ก็สิเป็นบ่อน้ำที่เพิ่น อ่า เป็น เป็นบ่อ เป็นบ่อคำ เป็นน้ำคำพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ เออ แม่น บ่อที่สองนี่เป็นน้ำเงินพ่อแม่พี่น้อง น้ำที่ใช้ อ่า ดื่มกิน แล้วก็ใช้สรงนี่สิมีฮากไม้ แล้วก็น้ำใสใสเย็นพ่อแม่พี่น้อง เย็นอีหลี อ่า เพิ่นบอกว่าเป็นบ่อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ อ่า ใช้ดื่มกินใช้สรงก็อยู่นี่ บ่มีมื้อเหือกแห้งจักเทื่อ อันนี้ก็คือบ่อเงินพ่อแม่พี่น้อง เป็นบ่อเงิน มีเงิน มีทองเนาะ อืม แล้วก็เป็นบ่อน้ำ อันนี้ที่เพิ่น อันนี้เพิ่นสร้างขึ้นเองเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสร้างขึ้นไว้รองรับ แต่ว่าก็บ่มีมาพ่อแม่พี่น้อง